สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เช้าวันพุธเดินนะครับ ตลาดเช้าบ้านหนองผือ อำเภอเขมราฐ อุบลราชธานีครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยพอได้ให้แม่ค้าตื่นป๊าดมันอิหยังคือหัวใหญ่แท้อีแม่
มันเพิ่ม
มันมันเพิ่ม มีแต่เพิ่มมีแต่พูนไปเรื่อยรวยไปเรื่อยเนาะมันเพิ่มครับป๊าดคือหัวใหญ่แท้
ป้าจ้าป้าจ้าโลละ
อันนั้นก็แม่นบ่
บ่อันนี้กำ
อันนี้มันอีกำไปเฮ็ดแนวใดกินนึ่งคือกัน
เป็นหนึ่งเป็นต้มของหวาน
นึ่ง โอ้เห็นตั้งแต่สมัยน้อยๆได้มันอันเขาเจ้าเอิ้นมันข้าวก่ำเนาะมันข้าวก่ำป๊าดเพิ่นไปขุดจั่งใดคือได้หัวใหญ่แท้ขายโลเท่าใดอีแม่
เป็นหัวจ้าหัวละสามสิบบาท
หัวละสามสิบ
จ้า
แม่ค้าทางนี้ขายปลาเอือบปลาเอียบเอียบแล้วบ่นี่เอือบแล้วเนาะ
เกือบแล้วจ้า
เอือบแล้วจ้ามันเว้าม่วนม่วนตั่ว
เออม่วนอยู่ค่ะป้านั้นยังบ่ได้ขายจ้า
โอ้ย
ซื้อซอยนี่เป็นหยัง
ซื้อไปโอ้ยมันลูกสิบ่ได้เฮ็ดกินติคันปลานี่ <laughs> ปลาอิหยังเกาะปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนปลาปากปลาอันยังเห็นอยู่
ปลาแข่ใหญ่
ปลาแข่ใหญ่
โลเท่าใดอีแม่ตัวนี้เป็นเป็นสองร้อยปาดติโธ่
ได้ก็มันใหญ่ก็สองร้อยคือเก่า
สดสดเลย
งาบงาบเลย
สด
เป็นอยู่
สดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
สดขึ้นอีบ่มีอีกแล้ว
โอ้ยบัดนี้ฝนก็มาบัดนี้ฝนก็มาแม่เอ้ยจั่งแม่นคักหนูนายายเลาโอ้คักคักเลยครับเพิ่นคั่วให้แล้วตั่วทางพี้หมากพริกผักพายผักพายน้อยบักส้มมอบักม่วงบักกล้วยมีเบิดอาหารธรรมชาติอาหารตามฤดูกาลผักนางอ่างหญ้าอีแม่ซื้อนี่ซอยนี่ผักอันนี้อือสิเอาไปใส่ลาบมัดเท่าใดสิบบาทหนูโตเท่าใดหนูร้อยห้าสิบปิ้งกบเด้ปิ้งกบ
ปิ้งละเช้า
ปิ้งละซาวกบรึเขียด
กบเขียด
ฮ้วยมีทั้งกบทั้งเขียดตัวนี้มีเบิดซุแนว <laughs> คักแน่บรรยากาศบ้านเราครับกำลังคึกคัก
เพราะว่าสิไปตาม
บักแตงบ้านเด้นี่บักแตงบักแตงอีหลีบักแตงจริง
ผมพากันไปฮี่
เบิ่งหน่วยมันหลายๆ
บ่ยอมฉีดยาอ้าวเอานี่อีกลูกโอ้ยก็ได้
ลาดฟาดอยู่บัดนี้เบิดโซนทั้งพี่ครับ
เอาให้นาย
ผักแฮ่งสิหลายเพราะว่าน้ำโขงลดน้ำโขงลดครับทางนี้เพิ่นก็สิปลูกผักริมโขงอะนะผักหลายผักปลอดสารผักริมโขงผักบ้านบ้านมึงบักฮุ่งพู้นหน่วยใหญ่ๆพู้น มันสุกอยู่บ่อีแม่นี่ บักฮุ่งเจ้า มันเหิม โอ้ยอยากได้บักฮุ่งสุกบัดนี้ คันอยากได้ก็เอาไปบ่มเอาแล้ววะบ่มสุกอยู่บ่แนวนี้เนาะ สิบสิบสิบนี่ก็ได้ผักงามๆ แล้วบ่ย้านฝนดอก อู้ดปลาน้ำโขงปลาปลาปากครับ ปลาปากปลาอิหยังแหน่บุนี่มันหลายชื่อเออปลาบักม่างแหน่
ถุงละห้าสิบบาทจ้า
ใหญ่ๆหน่วยเท่าใดบักฮุ่ง
หน่วยละเก้าบาทหน่วยละยี่สิบบาท
เอาให้แหน่ ผมมักผมมักซื้อบักฮุ่งว่ะพี่น้อง แม่เอาหน่วยนี้เด้อนี่ๆๆๆงามๆมาเด้อ หึ
นั่งอันนั้น
ผมมักตัว
ใจเย็นๆค่ะ
บักฮุ่งปลาน้ำโขง
ก็ปลาน้ำโขง
โอ้แต่ว่าผักนี่
ผักแยกคะน้าก็มีค่ะ
อ่อนซ้อนเพิ่นปลูกริมโขงแล้วบ่นี่หน่วยใหญ่ๆน่ะนั่นละ นั่นละซาวบ่นั่น
แมน
ซาวบาทโอ้ติโถ มันบวมสุกอยู่บ่
สุกสุกมาแต่ต้นเลยเด้
สุกมาแต่ต้นแล้วแล้ววะ หมายคือได้แนวหนักแต่ ทางเข้าตลาดซะเนาะบาทนี่
นักกับผักหอมนี่แหละมัน
<laughs>
สิบบาทจ้ะพ่อ
บักพริกก็งามๆ
ค่ะบักพริกสวนค่ะ
พริกสวน ไม่อีหลีบ่ คันไม่เอามาซาวบาท เอาอีแม่เอาเงินให้ผมเนี่ยนี่ เงินให้ลูกก่อนเออนั่นละ คันว่าไม่ เผ็ดอยู่บ่ เผ็ดอยู่แล้ววะ คันเผ็ดเอามาถุงหนึ่ง
พริกสวนของ
ปลูกแล้วบ่หิมโขงปลูกแล้วบ่
แล้วค่ะ
อืม
หลายแล้วสิบบาทจ้า
หมากเข่งครับหมากเข่ง ดิบก็มีหมากเข่งต้มก็มีดิบนี่ก็สิเอาไปตำพุ่นนะครับไปตำแซ่บโอ้บักขามก็มีไหม มะขาม เอาครับบักขามน้อยบักขามใหญ่บักนาวมีเบิดซุอย่างนั่นล่ะไปพู้น เป็นตาออนซอนแนวกินแนวอยากอาหารบ้านเราคือจั่งผมว่าล่ะฤดูกาลนี้เพิ่นสิปลูกผักริมโขงครับ ปลูกผักริมโขงผักก็สิหลายจักหน่อยจักหน่อยสินค้าก็สิออกมาหลายกว่านี้ครับ จั่งมาเบิ่งมาชม
จะว่าไอ้ต้นกล้าจังว่าข่อยบ่ให้ลูกข่อยเป็นแม่ค้า
มันเป็นหยัง
มันลำบากยามฝนตก
แม่นบ่
แม่น
ยามฝนตกเราก็นอนอยู่เรือนพู้นแหล้ว
โอ้ยบ่ได้เด้ลูก
<laughs>
หน้าที่ก็ถือว่าเป็น
เนาะแม่เนาะ
มาถ่ายเอากบนี่กับเพชรบดนี่
บ่ถ่ายเอากบแล้ววะ
ต้นกล้าเพชรบดป่านี่
ถ่ายเอากบ
อาเสือกบไอ้
เพิ่นขายโลร้อยหกสิบอืมขายส่ำเก่า
เอาเสียงไม้มา
กบนาครับกบนาช่วงนี้มันก็สิหากินยากจักหน่อย พู้นกำลังกินข้าวอยู่ทางหลังพู้น <laughs> ข้าวเมาเจ้าแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่ต้นกล้า
เอาให้แหน่จักถุง
เอาถุงเท่าใด
สามบาทก็พอสิยุบกินจักยุบหนึ่งนี่
โอ้ยดีใจหมดแต่ว่าเอาโหลด
<laughs>
อ่ะเกินให้อยู่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้นกล้าด้วยแป๊บ
ครับผมขายเพิ่นก่อนโลด เราแถมเจ้าขายอยู่บ่เจ้าขายส่งอยู่บ่
ขายส่งแนวไหนหนอ
ส่งทั่วประเทศทั่วโลก
อ๋อส่งส่งเคอรี่ก็ส่ง
เดี๋ยวสิขายซอยเอาเบอร์มา สำหรับผู้ใดอยากได้ข้าวเม่าเลยครับเพิ่นอยู่บ้านใดก็บุ
อยู่ตะการ
อยู่ตะการข้าวเม่าตะการข้าวเม่าแซ่บ ข้าวเม่าอ่อนๆอ่อนๆ ใหม่ๆสดๆ ข้าวก็ขอว่ายามนี่
เขาก็ขอเตี่ยพุทธนา
เอาซาวบาทก็พอสิยุบจักหน่อย
พุทธนาพุทธนาอาจจะเป็นกขอเตี่ย
บ่
แมน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเบอร์โทรให้เอาเอาอยู่วะ
เอาแล้วเนาะ บัดห่าพี่น้องเพิ่นอยากกินนำเพิ่นอยากสั่ง
โอเคจ้า
เดี๋ยวผมสิยุบให้เบิ่งข้าวเม่าแล้วแซ่บบ่แซ่บ
ยุบนี่โหลดว่าเราไปยุบในถุง
เด้อยุบนี่แหละเนาะเฮาซื้อแล้ว
ยุบนี่ก็ได้ ไม่ได้ว่า
อืมอ่อน อ่อนหวานนุ่มดี
ก็ขอเขาขอเตี่ยแสบดิ
แซ่บ อืมแซ่บอีหลีข้าวเม่าเรา บัดยามเฮาส่งเฮาก็ซีลสุญญากาศแม่นบ่
แมน
อืมมันก็สิอ่อนจังซี่คือเก่าเนาะ แซ่บอีหลีบ่แม่นผมเว้าเอาเด้พู้นใครอยากได้ก็ถ้าเบิ่งเบอร์โทรนำเรากำลังจดอยู่ เว้าเอาโลดก็ได้แม่ค้าจื่อได้บ่
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกแปดศูนย์
หกแปดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์สี่
สามเจ็ดศูนย์สี่ ผู้ใดฟังบ่ทันก็ย้อนรีกลับเอา <laughs> ซื้อหยังก่อนแม่ค้าซื้อหยัง
สิบเป่า
ซื้อเป้าแม่เป้า
จ้า ค่ะต้นกล้า
แม่เป้าข้าวเม่าแซ่บ สั่งนำเราเด้อผู้ใดอยากได้
วันอาทิตย์ก็เห็นไป
อยู่ไส
หัวหน้า
ฝนตกค่ำ
โอ้แมนอยู่
<laughs>
ตกอีหลีอยู่
แซ่บอีหลีข้าวเม่าเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
ได้แล้วได้ข้าวเม่าได้บักฮง อีแม่ข่อยก็มาให้เก่าแล้วขายปลาคอ ปลาลงลีลงตอนได้ครับเด้อพุ่น ปลาลงตอนปลาลงหลุมตัวพุ่นมันบาดเบิดเลยเห็นบ่ลงหลุมอีพ่อถึกน้ำมันบูน้ำมากกว่าสิฮอดหลุมเห็นบ่ <laughs> ปิ้งครับปิ้ง อืมข้าวเหนียวปิ้ง อ๊าดดิโธ่ ก้อยก็ยังมีอยู่ กรอย หน่อไม้คืองามแท้ทางพี่
ไปแกงเนี่ย
เอาไปเกียงเนี่ยแล้ววะ <laughs> เท่าก็มีครับ งามๆเท่าไหม เบิ่งบักพริกเรา กำลังขึ้นเหมือนฮักกำลังมาอีกว่าเนาะแม่ค้าเนาะ โอ้ได้ปูดองนำเด้อมื้อนี้ ปูดอง กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวหมากเข่ง ผักงามๆผักสดๆ แนวขมๆกับแนวหวานๆนี่มักเด้อ เอามัดหนึ่งอีพ่อ
ห้าสิบโล
ขมๆนี่ อันนี้ขมอันนี้ส้มบักขามป้อมครับ บักขามป้อม ออกแต่หัวปีเนาะ กินกับป่นกินกับลาบตัว
กินไม้ไปซื่อๆดอกอันนี้
ฮะ
กินไม้ไปซื่อๆมันของดีมันมีหน่อย
<laughs>
คำป้อมสิบบาทครับคำป้อมแค่ไอ้สมมอสิบคำป้อมสิบ ผักกระเดาสิบ
ผักแล้วก็มี บ่อึดดอกครับแนวอยากแนวกินก็ได้ หาเลาะเบิ่งโลดหาซื้อเอาโลดคันบ่มักเฮ็ดก็มาซื้อเอาจั่งซี้พู้น มีเบิดซุแนว งามอยู่ แกงหน่อไม้ก็มีซุปหน่อไม้ก็มีป๊าดติโถ่ แม่ค้าขายอาหารทะเล คือขายยำ อาหารทะเลบ่อืม หมากบัวครับป๊าดติโถ่ โอ้
กวดมาแล้วด้วยจ้าไม่กวด
ไม้กวาด ม่วนนำก็บ่ทัน
กวดสวยๆจ้าไม่กวดสวยๆ
ลูกก็กวาดแรงๆให้มันม่วนบ่ทันม่วน
กวดแห้งๆมันมุนไม่ไหวมันซื้อใหม่ด้วยจ้า
มันบ่ม่วนจะแม่นดีคักไม้กวาดเลาเลาเฮ็ดดีโพด
มันเลยเลยประกาศง่าย
มันเลยบ่ทันขาด จะแม่นเลาเฮ็ดดี ไม้กวาดอิหยังเกาะอีแม่
อันนี้ไม่เป้งตัวนี้ตัวนั้นยาแฝกจ้า
ไม้เป้งก็มี
เป้งอันนี้ฝ้อยเป้ง
หญ้าแฝกก็มี
ไม้กวาดเป้ง
กวาดได้ทั้งพื้นธรรมดาแล้วก็พื้นขี้ดิน
จ้าได้เบิด
จะแม่นกวาดดี
กวาดได้กวาดดี
ซื้อไปละดูซื้อไปละมัน
ผัวผัวกวาดกับแฟนเมียกวาดกับแฟน
นั่น
มันจะกวาด
<laughs> โอ้ยส่วนแม่เพิ่นล่ะ โทษครับแม่ ไม่กวาดแล้วดีอีหลีผมใส่มานี่โอ้ยคักแน่โฆษณาให้เพิ่นแล้วบัดนี้
ยังยังว่า
อยากได้ก็มาซื้อนำแม่เลานี่ล่ะ อ๊าดอลังการงานสร้าง แจ้งออกมาแล้วล่ะเนาะครับเนาะ สำบายใจแล้วล่ะ บ่มีเหี่ยวจักจั่นล่ะ ใครแหน่จักหน่อยล่ะแม่มันแจ้งล่ะ บางหันมันครึ้ม หมากแล้ว ตัวใดมันแซ่บตัวแดงคือบ่แดง แดงๆน่ะบ่แซ่บ แม่เคี้ยวอยู่บ่ เซาล่ะ บ่เคี้ยวบ่ ขายอย่างเดียว <laughs>
เกี่ยวมันสิกินเขาได้เนาะ
แม่นบ่แม่อืม
เขาก็ย่านบ่เกี่ยวอยู่หา
เนื้อสดๆใหม่ๆคืออย่างน้อยแท้มื้อนี้
จ้าตัวบ่ใหญ่
ตัวบ่ใหญ่ ตลาดเป็นสีโล่งๆจักหน่อยทางพีก็ได้ ผักนางอ่างเนี่ย โอ้คือได้หลายแท้น้ออีแม่ ปลูกเป็นสวนพู้นบ่นี่
จ้าคุณสวนล่ะค่ะ ปลูกเอาเองวัดซุแนวนี่ล่ะค่ะบ่ได้รับมาขายดอก
ตำแซ่บอยู่บ่ ถ้าแซ่บเอามามัดหนึ่ง คันว่าตำแซ่บ ฮ้วย จกหาเงินก็บ่พอบัดนี้ มัดเท่าไหร่
มาละสิบจ้ะ
สิบบาท <laughs> มัดละสิบบาทครับ บักถั่วแหล่บักแม่นบักถั่วปีบ่ฮะ
ทุกปีจ้ะ
มันตำแซ่บตัวแนวนี้ ถั่วแหล่ถั่วปี ปลูกเองเบิดซุแนวบ่นี่
จ้าปลูกเองหมด
โอ้ดบักหยังนี่งอๆนี่แหมบักบวบครับอ่าติโถ บักบวบงอ แม่เราขายเองปลูกเอง พู้น บักแตงสิงบักแตงอีหลี ข้าวโพดมัดใหญ่ๆเท่าใดนั่น
มาละเก้า
ซาว จะคือขายถูกแท้ นี่ล่ะบ้านเฮาคันถามราคาเรื่องตลาดบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ สิบบาทซาวบาทซั่นแหล้วบ่เรื่องนี้ดอกพี่น้องเอ้ย เนื้องัวน้อยก็มี
สี่สี่สี่ สี่หกบ่ผิด เออไม่เป็นสี่
มีเบิดซุแนวบ่อึดบ่อยากป๊าดเป็นขาเป็นขาอยู่พู้นก็ได้ เนื้อสดๆใหม่ๆ เนื้อซอยเนื้อจุ มาโซนทางพี้ หวายเด้อนี่เนาะหวายครับ หวายใหญ่ หวายปลูกรึหวายธรรมชาติหวายปลูกอืออีพ่อเลาว่าหวายปลูก
ได้แล้วบ่ปากกา
มายามอีแม่เอาหยังมาขายบุมื้อนี้
ปลาหน้าแล้วว่ะขายปลาหน้าแล้วว่ะ
ปลานา ได้แล้วบ่บักถั่วตำใส่ปลา
จ้า
เอานี่อีแม่บักถั่วอะ ถั่วบักถั่วนี่
แม่ให้หยัง
จับเอาไปใส่ปลา ได้หลายบ่ปลา
นี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะล่ะ
บ่เอามาตำ
ไปหนังจังให้แม่
เอามาตำใส่ปลา มาตำกินกับปลา อีแม่เลาขายข้าวอันนี้ข้าวหยังเขาเจ้าเอิ้น
ลูกสิเอาหยังล่ะบาด
บ่ลูกเอาให้ซื่อๆ เอาให้แม่ซื่อๆดอก ผักข้างรั้วข้างสวนผักขา ลูกบ่ได้กินมื้อนี้ บักบวบก็มีปลูกเองบ่
แม่น
ปลูกเอง บักบวบก็ปลูกเอง นั่น จักบาท ให้ลูกซื้อซอยเอาสิบบาทบ่เอา
เอาปลาไปแกงใส่
บ่ มีอยู่ปลาเที่ยงได้หลาย
บ่ให้ไปแกงใส่ปลา
กินน้ำก็บ่ทน แน่ <laughs> ปลาปลาดุกนาปลาลงตอนบ่ มันลงหน้าแม่ โอ้ได้กินปลาแล้ว
มันน้อยหลาย
ลงตอนลงลีอืม
ไปตามภาษามันบานนี่
พูน
คือไว้ออก
<laughs> เอามันหมานเด้ออีแม่เด้อ ครับพูนน่ะแม่เรา ให้ถั่วดินเพิ่นปลูกเองบ่ทางพี่เนาะ งามๆเลย
เอฟ ซีครับ
เอฟ ซี อีกแล้วใครอยู่ฝนบ่ห้ำมื้อเช้า ย่อยใส่หัวน้อยหนึ่งมันไปล่ะผมปักตะไคร่ล่ะ ถือจั่งใดหนักๆล่ะครับมื้อนี้ มาติโท ทางออก ตลาดเช้าหนองผือครับทุกเช้าวัน อังคาร ทุกเช้าวันพุธเออวันอังคารว่าซั่น ทุกเช้าวันพุธครับมาหาเลาะหาเบิ่งหาชมบรรยากาศธรรมชาติของกินของขายข้าวไหม้ปลามันครับช่วงเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆอะนะ เดี๋ยวสิหาแนวมาขายครับอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮาบ่อึดบ่อยากครับ ร้านกาแฟแซ่บแม่ค้าขายดีอยู่บ่มื้อนี้ ขายดีอยู่จ้าแล้ว เพิ่นเฮ็ดทางใหม่ครับเพิ่นเฮ็ดอันนี้ใหม่เปลี่ยนทำเลใหม่ก็เลย บ่คุ้นหูคุ้นตาปานใด มันเป็นจั่งใดบุมันเป็น เปลี่ยนกว่าเก่าบ่รึแนวใด
สิบบาทเก้าบาทจ้าบางทีมะเขือ
มีฮอดทางนอก อ๊าดนี่อาหารการกินจั่งแม่นบ่อึดครับ ปิ้งหมูย่างหมู
จ้าย่างหมูจ้า
ย่างหมู
ย่าง
ใหม่ๆเลยโอ้ติโถหอมเด้บัดนี้
ตัวแล้วครับหอมหอมครับ
หอมเป็นหอม
เอาก็ไปเฮ็ดให้แม่แน่หมด
บ่ย้านฝนก็สิเป็นอีแม่นี่ล่ะ
เนาะ
ย้านอยู่บ่
เนาะบ่
บ่ย้านดอกฝนแล้ววะ เราขายผักขาย หอมครับ หอมแม่ค้าหอมละ ซาวสามสิบสี่สิบ พู้น ผักนางอ่างหญ้าหลายแนวมีแต่งามๆเลยครับช่วง มันปลูกงามตัวยามนี้เนาะอีพ่อเนาะ ข้าวใหม่ปลามันนี่เนาะ อืมพู้นล่ะ คักแน่ครับอู้ซอยทางพี่ก็มี มันก็จะมีหลายโซนหลายซอยครับเพิ่นเปิดใหม่เฮ็ดใหม่ โอ้ทางพุ่นก็มีครับ บรรยากาศตลาดเช้าหนองผือครับทุกเช้าวันพุธ อำเภอเขมราฐอุบลราชธานี สินค้าทางการเกษตรกำลังออกหลาย ลูกชิ้นทอดบ่อีพ่อ เลาะไปลวงๆเรื่อยๆผมก็ได้ ไปเรื่อยๆครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง ป๊าดโถถนนหนทางในช่วง เฮ็ดใหม่ครับเพิ่นกำลังปรับปรุงกำลังเฮ็ดใหม่บ่ทันได้แล้วคักปานใด ซอยน้อยๆทางใน